กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออปชั่นเคยในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือ Hot Toys Marty McFly จากภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future ภาค 3 นั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกว่าช่วงนี้สายคลาสสิกนี่ฟินกันแบบรัวๆนะครับ มากันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปีนี้จู่ๆลายนี้ถึงกลับมานะครับ ทั้งๆที่มันไม่ได้ครบรอบแบบเลขสวยอะไรแบบนั้นนะครับ จริงๆเนี่ยถ้ามันมามันควรจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซ้ำนะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นปีที่ครบรอบ 35 ปีหนังเนาะ แต่ว่าปีนี้มันครบรอบ 36 ปีครับ ตัวเลขไม่ได้ดูสวยหรือว่าอะไรเลย แต่จู่ๆ Hot Toys ก็ทำมานะครับ ซึ่งโอเคแหละ จะด้วยเหตุผลกลใดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมดีใจ และผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่เป็นสาวก Back to the Future ก็ดีใจนะครับ ที่ได้เห็นลายนี้กลับมาทำใหม่อีกครั้ง แต่ว่าภาค 3 เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่เคยทำมาก่อน ก่อนหน้านี้นะครับ Hot Toys เขาจะทำภาค 1 และก็ทำแต่มาร์ตี้ด้วยไม่มีด็อกนะครับ แล้วก็ภาค 2 เนี่ยทำมาครบนะครับ ทั้งด็อกแล้วก็มาร์ตี้นะครับผม แต่ว่าตัวรถเดลอเรียนเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้มีแค่ภาค 1 เท่านั้นนะครับ ส่วน 2 กับ 3 เนี่ยเรายังเห็นเป็น prototype อยู่นะครับ เรายังไม่เห็นออกมาขายจริง อ่ะทีนี้มาเริ่มกันต้นที่ตัวมาร์ตี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วชุดภาค 3 นะครับก็จะออกแนวคาวบอยคาวบอยหน่อยนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชื่นชอบไหม แต่ผมมองว่าสำหรับสาวก Back to the Future นะควรต้องมีเก็บให้ครบทุกภาคนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าให้นับจริงๆเนี่ยก็ออกมาครบแล้วนะ เพราะว่าภาค 1 ตอนนี้ก็มีด็อกภาค 1 ออกมาแล้ว ภาค 2 เนี่ยมันครบมาตั้งนานแล้ว ส่วนภาค 3 นะครับก็มาครบเอาในวันนี้นะครับผมทีนี้แหละก็ขาดแต่เดลอเรียนภาค 2 กับภาค 3 เท่านั้นนะครับผมสำหรับราคา pre-order เจ้า Marty McFly ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 8,880 บาทนะครับ 8880 นะฮะก็เลขสวยเลยทีเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงตั้งราคานี้ แต่ถือว่าเป็น figure ที่เอ้ยราคาโอเคนะ ไม่เกิน 9,000 นะฮะถือว่าใช้ได้เลยสำหรับราคานะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกันว่าของที่เขาให้มาคุณภาพ figure มันดูคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับสำหรับกำหนดของออกนะครับก็จะประมาณช่วงปี 2023 ต้นปีนะครับ Q1 เนาะช่วงมกราคมถึงมีนาคมนะครับก็ไตรมาสที่ 1 นั่นเอง ทีนี้นะครับมาดูกันนะครับ I brought you a little souvenir นะครับผมอันนี้ Doc Brown พูดไว้ โอเค มาดู What's in the box กันนะครับ Newly developed head sculpt with authentic and detailed likeness of Michael J. Fox as Marty McFly in Back to the Future Part 3 นะครับ ก็คือบอกว่าเป็นหัวปั้นใหม่ ซึ่งหัวปั้นใหม่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันนะฮะว่ามันปั้นใหม่เนี่ยมันปั้นใหม่จากอะไร มันปั้นใหม่จากของตัวภาคแรกที่เพิ่งเปิด pre ไปหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันก็แค่หัวเดียวกันแหละ แต่พูดว่าปั้นใหม่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าหัวมันคงปั้นในเวลาไล่เลี่ยกัน เดี๋ยวทีนี้เราลองมาดูแล้วลองวิเคราะห์กันดูสิฮะว่ามันคือหัวเดียวกันกับของหัวภาคหนึ่งที่เพิ่งเปิด pre ไปหรือเปล่านะฮะ Movie accurate facial expression นะครับผม อ่ะ ก็ยังไม่มีอะไร Highly detailed brown short hair sculpture with cowboy hat non-detachable เอาอีกแล้ว เหมือนด็อกเลย เป็นอะไรกันฮะเนี่ยทำไมถึงทำหัวที่ถอดหมวกไม่ได้ เฮ้ย คุณเคยทำได้นะ คุณเคยทำได้นะ ทำไมอะ Marty McFly ภาค 2ทำได้ ทำไม Marty McFly ภาค 3 ซึ่งเป็นงานที่ผ่านมาหลายปีให้หลัง Hot Toys ไม่ทำ เหตุผลเดียวที่ผมนึกออกตอนนี้คือ งกครับผม ทั้งที่ราคาแพงกว่าเดิมตั้งเยอะ ไหนงกอะ ซะงั้นนะฮะซะงั้นเลยนะฮะ Body with over 30 points of articulation นะครับ ก็มีจุดขยับมากกว่า 30 จุด ความสูงอยู่ที่ราวๆ 28.5 เซนนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของ figure ของ Marty McFly อยู่แล้วเนาะที่ความสูงเขาจะเตี้ยกว่าคนทั่วไปยิ่งมายืนคู่กับด็อกเนี่ย ความสูงแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับ Eight pieces of interchangeable hands นะครับผมก็คือมีมือมาให้เปลี่ยน 8 มือ อ่ะ มือมาร์ตี้เนี่ย หลักๆ เขาจะเยอะกว่ามือของด็อกอยู่แล้วนะครับผม Costume นะครับ Dark brown color poncho with patterns with magnetic function ก็คือตัว poncho poncho ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นผ้าคลุมสไตล์คาวบอยสไตล์เม็กซิกันนะเนาะก็จะมี magnetic function นะครับ ก็คือระบบแม่เหล็ก ถ้าตรงนี้ผมแปลผิดบอกผมได้นะ เพราะว่าผมแปลแบบนึกออกมาจากหัวเองนะครับ ถ้าแปลผิดตรงนี้บอกได้ แล้วก็มีอะไรเนี่ย brown color pattern blazer light gray color strip shirt แล้วก็มี brown color belt with bullet and pistol holster ก็แล้วก็มี cowboy scarf ก็ดูไม่มีอะไรเนาะไม่คือไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรในกรณีของน้อยนะไม่มีอะไรคือไม่บอกว่ามันทำมาจากอะไรนั่นเองเดี๋ยวเราก็ไปดูในรูปนั่นแหละนะฮะแต่ costume เนี่ยดูท่าทางแน่นใช้ได้เลยนะเผลอๆนี่แน่นพอๆกับด็อกเลยนะ ผมว่าจุดที่คุ้มของด็อกตัวที่ผมเพิ่งพรีวิวไปตะกี้คือ costume นะและมาร์ตี้ตัวนี้ก็ดูมีแววทรงๆเดียวกันด้วย ในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะฮะเออ แต่ราคาที่มันถูกกว่าเนี่ยมันมีเหตุผลเพราะเรื่องความสูงของตัว figure ด้วยแหละ ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนเนาะอ่ะแล้วก็ weapon อันนี้มีแค่ pistol อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีไรเฟิลเหมือนด็อกเนาะ accessories เฮ้ย อันนี้เยอะ เฮ้ย อันนี้เยอะแฮะ เอ้ย accessories เยอะนะครับ มี bulletproof stove plate with strap wearable on figure นะครับ ก็คือตัวที่กันกระสุนนะครับ สามารถสวมใส่บน figure ได้ แล้วก็ pie dish แล้วก็ frame photo แล้วก็ photos of เขาอ่านว่าไง tombstone ป่ะ ใช่ไหมที่แปลว่าสุสานนะเนาะหลุมฝังศพอะไรเงี้ย แล้วก็ one communicator with battery แล้วก็ one hoverboard hoverboard เย่มานะครับ นึกว่า Hot Toy จะลืมซะแล้วเพราะว่าภาค 3 เนี่ย Marty McFly ยังมี hoverboard อยู่กับตัวนะครับ อันนี้ถือว่า Hot Toy ใส่ใจรายละเอียดมากนะครับ แล้วก็ our figure stand with movie logo and character nameplate โอเค มา เดี๋ยวที่นี้เรามาดูรายละเอียดเจ้า figure ตัวนี้กันนะครับ คลิกเข้าไป นี่เลย ชัดเจนฮะ ตั้งแต่รูปแรกเลย ไม่ต้องสืบนะครับผมตรงนี้นะฮะหนังเทียมหนังเทียม โอ้เดี๋ยวก่อน หนังเทียมนะฮะ หนังเทียมชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นทำใจได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผ่านไป 4-5 ปีหลังจากที่ของออกก็ถ้ามันเริ่มงอแงก็ให้ช่างนะครับที่เขาสามารถทำได้ไปทำนะครับ ตอนนี้ในไทยเนี่ยก่อนจะถึงณจุดๆนั้นนะผมว่าช่างในไทยน่าจะทำได้หลายอย่างแล้วแหละเกี่ยวกับชุดหนังนะครับ แล้วก็ตัวชุดนะครับไอ้ผ้าคลุมตรงนี้น่าจะเป็น poncho เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ เฮ้ยสวยแฮะเฮ้ยสวยนะ ส่วนหน้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเห็นรูปที่หน้าเห็นหน้าชัดกว่านี้หน่อยเนาะ นี่ไง นี่ไงไอตัวเกราะกันกระสุนของเขานะครับ สามารถเอามาใส่บนตัว figure ได้ แต่วัสดุเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นพลาสติกไหม Hot Toys ไม่น่าจะทำมาเป็น die-cast นะครับ ไม่งั้นเราหนักตายเลยเป็นภาระต่อจุดขยับในตัว figure อีกนะครับ สำหรับกางเกงนะครับ ก็ตัดเย็บออกมาได้ดีนะ แอบมีลงเหมือน weathering effect ตรงช่วงขากางเกงด้วยนะ เหมือนแบบเปื้อนๆโคลนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นลายกางเกงผมไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่าตรงนี้เหมือนมันจะทำแบบเหมือนมีรอยนะ เหมือนมีรอยนะครับผม โหภาพรวมสวยเลยนะนี่ตอนนี้ เรื่องการขยับผมว่าไม่มีปัญหาแล้วล่ะ ลายนี้เท่าที่ขยับมาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ มีตัวที่น่าห่วงที่สุดเท่าที่ผมเล่นลายนี้มานะ ตัวที่น่าห่วงที่สุดคือมาร์ตี้ภาค 2 เท่านั้นเองเพราะว่าชุดเขาเป็นยางครับ อันนั้นน่ากลัวที่สุดเลย แต่ว่าตัวภาคอื่น เนี่ยภาค 1 กับภาค 3 เนี่ย ผมว่าเล่นได้แบบชิลๆเลยอยู่กันได้แบบยาวๆนะครับผม แต่เสียดายไงทำไมไม่ทำหมวกถอดได้แล้วเนาะ ถ้าทำหมวกถอดได้นะครับ ผมเนี่ยที่รู้ๆเลยคือปั้นไม่เหมือนภาคอื่นๆแน่นอนนะครับ ผมเนี่ยปั้นแตกต่างเลย ไม่เหมือนตัวภาค1เวอร์ชันเก่าด้วย ไม่เหมือนตัวเวอร์ชันภาค2ด้วย และก็ไม่เหมือนภาค1เวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับ ผมเนี่ยปั้นใหม่ชัวร์ๆนะครับ แต่หน้าเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่ามันหน้าเดียวกับตัวภาคแรกหรือเปล่านะครับ ภาคแรกเวอร์ชันใหม่นะ หมายถึงภาคแรกเวอร์ชันใหม่ที่มันเพิ่งเปิดให้ pre นะ โอเค นี่เขามีมือที่แบบเตรียมจับปืนอ่ะแบบคาวบอยอ่ะ เด็ดอะเด็ดอะเดี๋ยวรอหาที่ภาพเขาถอดผ้าคลุมหน่อยสิ นี่ไง เฮ้ยโคตรสวย สวยมาก เฮ้ยสวย เฮ้ยอันนี้สวยจริง เฮ้ยเขาตัดเย็บออกมาได้ดีมาก ผมว่านะ ชุดทีเด็ดอยู่ในการที่เขาเปลี่ยน costume ได้เนี่ยแหละ เฮ้ยมาร์ตี้แจ่มมากนะ อันนี้น่าจะเป็นตัว pie dish หรือเปล่านะฮะ น่าจะใช่เนาะ เออ แรมตัดเย็บอย่างสวย สวยมาก เฮ้ยชุดแบบเนี้ย ชุดเนี้ยสวยมากนะฮะ เนี่ยโคตรจี๊ดเลยอ่ะ แค่โพสท่านี้ก็เท่แล้วว่ะ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว ผมว่า <laughs> ผมไม่รอดแน่เลยอ่ะ เสียทรัพย์แน่เลยอ่ะ เฮ้ยมันสวยมากนะฮะทุกคนมันสวยจริง ๆ นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ผ้าคลุมเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ป้ายชื่อ ผมว่าชัดเจนแล้ว ภาพนี้เห็นป้ายชื่อชัด ป้ายชื่อไม่ใช่ plate สีเงินนะครับ ไม่ใช่ plate ป้ายชื่อสีเงินนะ เป็นเหมือน ผมกลัวใจอย่างหนึ่งคือเห็นในภาพอะมันเหมือนจะดูดีนะ แต่ผมกลัวใจว่าอะไรรู้ป่ะ ผมกลัวใจว่า Hot Toys จะทำเป็นสติกเกอร์แบบแปะโง่ๆบนพลาสติกอะอันนี้ไม่ได้อยากจะพูดแบบแย่ๆนะ แต่ผมกลัว เพราะว่า Hot Toys เดี๋ยวนี้ชอบลดเกรดตัวเอง ในราคาที่แพงขึ้นนะฮะ คือผมกลัวใจว่าเขาจะลดเกรดตัวเองโดยทำป้ายชื่อแบบสติกเกอร์แปะลงไปพลาสติกแบบอย่างนั้นน่ะ เออ ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ อยากให้เขาสกรีนแบบดีๆไปเลย ก็ได้แต่หวังว่า Hot Toys จะทำแบบสกรีนดีๆมานะ เพราะว่าอันนี้ชัวร์เลยว่าไม่ใช่ plate ชื่อสีเงิน ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ไม่ได้แบบมีความพรีเมียมความหรูเหมือนงานสมัยเก่าแล้ว แต่จะเป็นแบบเหมือนเป็นการสกรีนอ่ะผมพูดในแง่ดีเหมือนเป็นการสกรีนก็แล้วกัน ซึ่งถ้าเป็นการสกรีนผมค่อนข้างที่จะโอเคหน่อย แต่ถ้าเป็นแปะสติกเกอร์ลงไปเลยเนี่ย อย่านะฮะ อย่าทำนะครับ อย่าทำขอร้อง เออ ฐานก็จะเป็นทรงเดียวกับด็อกนะครับ ทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งผมชอบนะ ฐานทรงนี้ นี่ หน้าก็ออกแนวเข้มๆนะ ออกแนวเข้มๆ แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนหัวตัวภาคแรกเวอร์ชันใหม่ไหม ไม่ค่อยเหมือนนะ ที่ผมเห็นแน่ๆชัดๆแล้วคือ ความไม่เหมือนอย่างหนึ่งนะครับ หัวนี้ก็คือเขาปั้นหน้าดูแก่กว่าภาคแรก ซึ่งดูสมวัยดีนะครับ เพราะว่ามาร์ตี้ภาค3เนี่ยหน้าเขาค่อนข้างที่จะดูมีอายุมากขึ้นแล้วนะครับ จะแตกต่างจากภาคแรกโดยสิ้นเชิงเลย ซึ่งสำหรับหัวนี้ผมค่อนข้างโอเคแฮะ เดี๋ยวขอดูไม่รู้มีรูปที่ชัดกว่านี้ โอ้ยตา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 ยฉากในตำนาน ผมชอบมาก ผมชอบมาก ในฐานะติ่ง Back to the Future ชอบมาก โอ้ยตาย ผมว่ายังไงก็ต้องมีคู่กัน อันนี้ผมพูดจริง ๆ นะ พีเหอะ มีคู่กันพีไปเหอะ และยืนเนี่ย ยืนคู่กันอย่างเงี้ย สวยมากนะฮะ สวยจริง แต่พอเอามาจัดในท่านี้ผมแอบ love expression ของด็อกมากกว่าของมาร์ตี้นะ แต่ว่ามาร์ตี้พอไปอยู่ในรูปอื่นๆ ในท่าทางอื่นๆ รู้สึกว่าแจ๋วกว่านะครับ พอมายืน position อย่างนี้รู้สึกว่า แปลกๆนิดนึง แต่หน้าด็อกเนี่ย expression ได้เลยนะครับสำหรับเฉพาะรูปนี้นะ เฉพาะรูปนี้ นาน พาม พามพามพามโอ้โหรถ โอ้โห มันขายรถอ่ะ ผมว่ามันต้องมา ผมว่ามันมีโอกาสมา มากๆ มากๆนะฮะ <laughs> เสียทรัพย์กันอีกแล้วพวกเรา ดูสิครับ โอ้โห เอาจริง เราจะรวยกันได้ยังไง ถ้าอยู่ในโลกแบบนี้ <laughs> เราจะรวยกันได้ยังไงครับทุกคน <laughs> สุดยอดมาก สุดยอดมากนะฮะ โหแล้วดูรายละเอียดตรงนี้ดิ ผมบอกเลยนะเดลอเรียนภาค 3 เนี่ย มันเป็นคันที่รายละเอียดเยอะ เยอะที่สุดแล้วนะครับ ถ้าให้เรียงนะ1 2 3 มาเนี่ย ภาค 3 เนี่ยรายละเอียดตัวมันนะคือเยอะสุดแล้ว หลักๆก็มาจากตรงฝากระโปรงข้างหน้านั่นแหละ ที่มันจะมีเครื่องนู่นนี่นั่นยิบย่อยไปหมดคือแบบ มันเท่อะมันเท่นะฮะ เออ นี่ก็เป็นรูปแนวนอนแล้ว เออ นี่แหละ ชอบมาก ชอบมากนะฮะ เฮ้ย ผมชอบที่เขาแถมไอ้กรอบรูป อันนี้ photo frame ใช่ไหมที่เขาบอกนะ ผมชอบที่เขาแถมกรอบรูปแบบนี้มามาก มันเป็น accessory ที่ดีนะ มันเป็น accessory ที่ดีนะ ผมชอบ ผมชอบเลย เด็ด เด็ดจริง ๆ นี่ไง นี่ไง <laughs> เป็นไงฮะ Hoverboard กลับมานะครับ โอ้ยดีใจมาก แล้ว Hoverboard เนี่ยของ Hot Toys ทำออกมาค่อนข้างดีด้วยนะ ผมชอบนะ เออ นี่แล้วก็ Communicator นะครับ เออ รู้สึกว่าหน้าเขาดูเข้มก็จริงแต่แบบ เออ บางมุมก็ดูเหวอดีแฮะ ไม่รู้นะ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นหัวปั้นเดียวกับของตัวภาคหนึ่งเวอร์ชันใหม่ก็ได้ แต่เขามีการ arrange มีการจัดการที่มันดูดีกว่าหัวตัวภาคแรกเวอร์ชัน2นะ เออ ผมรู้สึกผมชอบหัวนี้ ผมชอบหัวมาร์ตี้นี้ เออ ผมให้ผ่าน พอมันมาอยู่ในท่าทาง อาจจะด้วยทรงผมด้วยด้วยอะไรด้วยด้วยpaint job ด้วยที่หน้าดูมีอายุ แล้วก็ expression ที่มันไม่ได้ดูเข้มจัดขนาดนั้นอะมันดูมีความแอบเหวอเหมือนปากมันเผยอหน่อยๆนะ เฮ้ยผมชอบ ผมชอบหัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือหัวเดียวกันหรือเปล่า แต่การจัดการของมันองค์ประกอบโดยรวมและเข้ากับชุดนี้ ผมรู้สึกว่าหัวนี้ใช่ หัวนี้ได้นะครับ หัวนี้ได้เลยนะฮะเออ นี่ สวยอะ เด็ดเลย อ่ะโอเคมาเรามาดูของโดยรวมกันนะฮะว่าเป็นยังไง หลักๆเนี่ยมืออื้อเลยนะครับ มีเกราะกันกระสุนมี hoverboard มีชุดให้เปลี่ยน มี pie dish มีรูปสุสานมี communicator มีเนี่ยไอรูปที่ถ่ายคู่กับด็อกใช่ไหมโอ้ยภาพแตกแล้ว สองปืนนู่นนี่นั่น โหตัวนี้นะ สำหรับราคา 8,880 บาท เอาจริงผม happy มาก แน่นอนมันมีข้อติอยู่แล้วอันเนี้ยที่ผมจะติเลยคือลายฐานเหมือนด็อกเลย ไม่ใช่ลายเดียวกันนะ แต่หมายถึงว่าดีไซน์อะ มาแบบเดียวกันเลยดูเหมือนงานแบบ ไม่มีลายเส้นอะไม่มีลิขสิทธิ์อะมันเหมือนงานราคา 3-4 พันน่ะไม่รู้นะของจริงอาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้แต่แบบไม่รู้ว่าผมแบบรู้สึกมัน <laughs> ลายมันดูเป็นงานแบบ อย่างนั้นมากเลยอ่ะมันดูไม่เหมือนงานลิขสิทธิ์เลยอันนี้สำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมแต่คือโอเคภาพรวมค่อนข้างพึงพอใจถ้าให้เทียบกันรู้สึก happy กว่าของด็อกด้วยซ้ำนะ รู้สึกว่าแบบภาพรวมเนี่ยแจ่มเลยแจ่มเลยแต่ในฐานะแบบสาวก Back to the Future อ่ะทุกภาคอ่ะมันก็ต้องมีแหละทั้งคู่นะครับและเดี๋ยวเผื่อเดลอเรียนมันมาอีกอ่ะโอ้โหตายตายนะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมให้โดนสถานเดียวเลยครับผม ให้โดนเลยนะฮะโดนแบบเต็มๆชอบมากปลื้มมากราคาโอเคมากนะครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มมีหลายๆร้านนะครับเขาเปิดให้ pre-order เหมือนกับว่าหิ้วนั่นแหละหิ้วจากฮ่องกงนะครับสำหรับ Marty McFly ภาคแรกเวอร์ชัน2นะครับที่มี600ตัวทั่วฮ่องกงนั่นแหละนะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงใครสู้ไหวจัดไปเลยนะครับผมเพราะว่า ผมว่ากล่องมันสวยอะผมว่ากล่องมันสวยแม้ว่าตัวผมจะไม่ให้โดนนะผมก็ยอมรับแหละผมชอบตัวเวอร์ชันภาคเวอร์ชันแรกมากกว่าเยอะนะฮะแต่กล่องมันสวยจริงๆนะถ้าใครเป็นสายเก็บกล่องอะผมมองว่าไอ้เวอร์ชัน600ตัวทั่วฮ่องกงอะ จัดเถอะนะครับราคานะครับก็แล้วแต่ร้านเห็นบางร้านเปิด18,000 19,000 20,000 21,000มันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ก็คือหมื่นปลายๆจนถึง 20,000 ต้นๆนะครับก็แล้วแต่ว่าสะดวกร้านไหนนะครับก็เข้าไปติดต่อกันได้เลยตามกลุ่มซื้อขายเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าเขาเปิดนะครับผมก็ไปตามจัดกันมาได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้บ่ายโมงเรามีนัดกันนะครับผมกับการแกะกล่อง Bust Terminator T1000 แบบ Life Size 1:1 นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ผมตั้งใจและทุ่มเทมากมากมากเผลอๆจะมากที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยนะครับผมยังไงก็ฝากสนับสนุนและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตพักผ่อนนอนหลับก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย